โอ้ย อืม เนื้อแข็ง
กล้วยกลายนะคะ หรือว่าเพ็นเท่น ลักษณะปลีนางจะเป็นแบบนี้ นะคะ เครือหนึ่งก็มีประมาณ
มันกำลังดูด
สิบลูก ค่ะ กล้วยกลายเพ็นเท่นค่ะ ค่ะ ถ่ายให้ดู พัฒนาการของนาง ใครที่ หาสายพันธุ์มาปลูก นี่คือลักษณะของกล้วยกลายนะคะ ปีแค่นี้ นะคะ เปรียบเทียบกี่นิ้วเนี่ย สองนิ้วพอ นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ปีของกล้วยกลาย เพ็นเท่นค่ะ ค่ะ ไปดูลักษณะต้น ของกล้วยเพ็นเท่น อ๋อ เป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้ล้มนะคะ ประคองไว้ก่อน เพื่อลูกหลาน รอด ค่ะ จะได้รู้ว่าไม่ได้ตัดต่อนะคะ ไม่ใช่มิจฉาชีพ ซื้อพันธุ์มาจริง นะคะ ค่ะ กล้วยกลายนะคะ เพ็นเท่น ค่ะ บ๊ายบาย